พี่น้อง <laughs> มื้อนี้บ่มีหยังเด้อเฮ็ดสู่ลูกสู่หลานกินตอนเที่ยง ได้หน่อไม้ต้มหน่อไม้ต้มหน่อไม้เลี้ยงน้องซื้อตลาดเด้อพี่น้องเด้อ15,000 กีบ กะ50 บาทเนาะก็ซื้อไข่ลูก มากินนำกันแจ่วกะปิ มาเด้อมาตะกูทุกคน <laughs> สบายดีพี่น้อง FC ที่ฮักแพงทางลาวทางไทยทางต่างประเทศเด้อ กินข้าวเที่ยงนำแม่หมอนน้องขีงเด้อมื้อนี้เด้อ บ่มีหยังมื้อนี้ก็แม่หมอนไปซื้อไข่ลูกกับหน่อไม้ต้ม แจ่วกะปิ สู่ลูกสู่หลานสู่ FC กินเนาะ มากินนำกัน หน่อไม้ต้มเนี่ยก็โลหนึ่ง15,000น้องเอ้ยโลหนึ่งได้นี่ แม่หมอนซื้อโลหนึ่ง มากินนำกันดนเราบ่ได้กินหน่อไม้ต้ม เห็นแล้วก็กินแบบนี้แหละ แซ่บแจ่วกะปิ ขอบใจลูก
สบายดีป้าลุงน้าอาทุกคนเด้อ FC มาทุกคนเด้อ ไปกินอันข้าวตอนเที่ยงนำกันเด้อจ้า
<laughs> มาเพื่อนๆน้อง
เจ้าอันไปเอามา
ๆลูกหลานหมดทุกคนเด้อ เกลือก็มีแก้วเกลือเขาให้แม่บ่ได้เอาใส่ถ้วย
แม่ดอกกินอันนี้แหละ
เอานี่ใส่โลด นี่แจ่วกะปิใส่โลด
แซ่บบ่ล่ะ
แซ่บ ก็เจ้าก็ใส่น้อยนึงขยันเผ็ดก็
อ๋อ
มาถูกแรงเชียร์แรงใจถูกกำลังใจแม่หมอนเนาะ มากินข้าวนำกันเด้อ กินข้าวนำเอื้อยเด้อออนเอ้ยข้าวนำเอื้อยเด้อล่ะเด้อ หน่อไม้ต้มไข่ลูก จืดคักอะไรหน่อไม้อะ คิดว่าสิบ่จืดจืดอยู่ เขาเพิ่นน่ะไปอ้วนแต่หมู่มากินข้าวแลมโบ้ เกลือเขาใส่ซ้ำเอาแต่หมู่เพื่อนนั่นมากิน เพิ่นน่ะบ่ค่อยกินเด้อเพิ่นน่ะ
มองมันรอดอะไรนะ นะ
คัดไว้หาไม้คัดไว้บ่ให้มันรอดได้ บ่ให้หมาเขาเข้ามา หาแนวไปคัดไว้อีก
มื้อเช้านี้เราคิดผู้ใดกัดเพิ่นซุดอก เขาไปเบิ่งมา
ไปกัดเพิ่น
หมาตัวนั้นแหล้ว เอามาละกินสวบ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 ใส่
นะมันหิวผู้เจ้าเขาบ่เกลือ
เราก็เลยเอาไปคอยฟาดมัน ของกล้าขลุนิดหน่อย
ผู้เจ้าบ่เกลือมาเนาะมันเคยได้กินอยู่นี่มันก็เขามากินนี่
ลืมไปกินอยู่ตลอด
เลี้ยงมาบ่เกลือเป็นแนวนั้นนะ มันหิว
เนาะเขาจะสนใจแต่เขาเจ้าเอง
ให้แม่สิกิน
อ่ะโอ้ย ต้องไข่ด้าน อ่ะ
วางหั่นแหละแม่สิกินดอก
อ่ะ ก็ง่ายอยู่ได้ลูก
ลูกก็ได้กิน แดดแดดแดดร้อนเด้อพี่น้องเอ้ยฝนบ่ได้ตก บ้านแม่มอนบ่มีฝน กินข้าวเที่ยงกับหยังน้อทางนั้นน้อทางประเทศไทยน้อ <laughs> กินแบบนี้แหละผู้เฒ่ามักกินแนวนี้ สมัครมาก ผู้ใดน้อจมก่อน
มันจะมาอันนี้ เดี๋ยว กะปิจัก
<laughs> นี่แม่เป็น
<laughs> ไปนำกันก็คือกันได้สองคนนะ
<laughs> ถอนเหยียบๆใส่ นางพรใจ ไม่ลด
แถวบ้านรักษาหดมีแต่ล่าเลย
กำลังบอง
อืม
เล็กน้อยกำลังบอง เอา ก็เหลือเพิ่นตัวเดียว มาไปน้ำหมูล่ะ
มึงไปปะมันหรือวะ
หมูอยู่หลังบ้านเพิ่นไปอยู่ในตาราง ไงล่ะ
เรามีปีกออกเด้อ
ตรงค้นบัวล่ะ บ่ได้ขุดขุมเฮ็ดอ่างให้มัน อ่างอาบน้ำ ขุดขุมแล้วเอาปูนเท เป็นน้ำใส่เป็นอาบ
มันต้องขางมันเนาะ
มักเล่นน้ำ อาบน้ำในซ้ำนะเมื่อกี้ อย่างยังกระแพงอันนั้นเพิ่นได้เลี้ยงแล้วกระแพง แย่ง <laughs> เลี้ยงไว้แย่ง ลูกก็ดีกินที่ห้อง เฮียนบ่บัดนี้ เฮียนวิชาหยัง
ศึกษาพลเมืองคณิตศาสตร์ ธรรมชาติ
สิได้เซ็งล่ะบ่
อังกฤษ ยัง ยังบ่รู้
เซ็งบัดนี้ก็ได้พักเลยแล้วจ้ะ เดือน6เนาะพัก วันที่1เดือน6พักโรงเรียน
มันนี้เดือนหาแม่นบ่
เดือน4วันที่ 20 เดือน4
เออแม่ มันมาเฮ็ดทางตรงนี้เด้อ
หางแตนนี่นี่ หางแตนในเทิงหัวนี่
ใครจะมาเป็นทางตก มาเห็ดหยังบ่เนาะ มันเอาลูกเลยนะ ตัวบักใหญ่เนาะ
แตนใหญ่ด้วยนี่ ตัวบักใหญ่แม่ใหญ่
เอิ้นแตนหยังวะ เป็นบ่เชื่อบ่
ถามมันไม่ต้องมัน เฮาบ่เฮ็ดมันมันก็บ่เฮ็ดเฮา อย่าเบียดเบียนซึ่งกันและกันเพิ่นว่า เพิ่นอยู่แต่เพิ่นเฮาก็อยู่แต่เฮา
น้ำมันจืดแล้วก็หวานแซ่บพร้อม
จืดๆข้าวต้มจืดเลย แซ่บ แล้วมาเลี้ยงหม้อ
คือสืบเขียบหมูหลายแท้
แล้วตำข้าวปุ้นกิน หรือมากินกับตำข้าวปุ้น บ่ได้ไปโรงเรียนหรอวะช่วงนี้
บ่ได้ไปหรอก
ฮอดแล้วได้นะ สิไป เอาคลิปนี้ก็ แม่หมอนลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมติดตามคลิปหน้าเด้อ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ซับตะไคร้ให้ช่องน้องน้ำขิงยายหมอนเด้อพี่น้องเด้อ บาย
บาย